กลับเข้าสู่ปริศนาพยากรณ์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนกันต่อ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมกันต่อครับ
และที่สำคัญคือ ตั้งแต่วันที่สามสิบพฤษภาคม นะแพทย์ต้องรู้อย่างหนึ่งว่า พอออกไปแล้วสำเร็จนะ ปัญหาเพียบเลยเพราะนั้นแพทย์ต้องมีที่ปรึกษาทางบัญชีที่ปรึกษาทางกฎหมายที่ปรึกษาทางเรื่องของผลิตภัณฑ์อย.ให้ดีนะครับเพราะว่าระหว่างวันที่ยี่สิบสองธันวาคมปีหกแปดถึงวันที่สิบเก้ามีนาคมปีหกเก้าเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะโคจรถอยหลังเรียกว่าพักองศา
ไป
ยี่สิบมีนาคมเดินหน้าจนถึงวันที่สามสิบพฤษภาคมโคจรเข้าสู่เรือนการเงินครับแปลว่าทุกอย่างจะขับเคลื่อนเลื่อนเดินหน้าตั้งแต่มีนาคมจนถึงสามสิบพฤษภาคมและหลังวันที่สามสิบพฤษภาคมไปถึงยี่สิบตุลาคม
อืม อืม
ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่เรือนการเงินมีตำแหน่งเป็นมหาอุด
โอ้
และดาวพฤหัสบดีเดิมเป็นดาวเจ้าเรือนภพ กัมมะ
โอ้
กัมมะจรเป็นมหาอุดในเรือนการเงินแปลว่างานสร้างให้เกิดเงินแบบมหาอุด อุดคืออุดจะออ่างสรุจอจานแปลสว่างสวัยเจิดจรัสรุ่งโรจน์ที่สุดในรอบสิบสองปีคือรวยฟันธง นี่ แต่คนเกิดราศีมิถุนมันมีอย่างนะคุณต้องฟังนะราศีมิถุนเป็นราศีรวนเรเรรวนแปรปรวนและเปลี่ยนแปลง บางทีมันเดินมันยักยักอ่ะยึกยักอ่ะ คุณยึกยักไม่ได้ ยึกยักปีไหนๆยึกยักไปแต่อย่ายึกยักปีนี้ เพราะเป็นจังหวะที่ดาวแห่งความสำเร็จโคจรเข้าเรือนแห่งความสำเร็จตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมปีสองพันสิบแปดยาวจนถึงวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนปีหกเก้าแปลว่าความสำเร็จจะเป็นของคุณถ้าคุณมุ่งมั่นลุกลุยไม่ย่อท้อไม่ย่นย่อสำเร็จฟันธง
อยู่นิ่งไม่ได้แล้วแพทณปภาคุณต้องใส่ให้เต็มที่เพราะว่าดวงคุณมามากเลยเนี่ย
และคนทั่วไปก็ดวงดีมากโดยส่วนใหญ่จะดีมากลึกหรือว่าน้อยแตกต่างกันไปตามพื้นดวงเดิมครับ
โอ้โหดวงดีมาก ครับโอเคครับอีกข้อหนึ่งของ น้องแพทน่ารักมากเลยอ่ะถามว่า
ส่วนอีกหนึ่งคำถามเลยคือ แหมเป็นคำถามที่ก็ถามมาทุกปีอะเนอะว่า จะมีบุตรอีกไหมหรือว่ามันจะถูก stop ไปใจอยากมีเลยอยากรู้ว่าตามดวงของแพทแล้วเนี่ยสามารถที่จะมีลูกอีกคนหนึ่งได้ไหมยากเย็นแสนเข็ญไหมหรือมีได้ได้เลยเดี๋ยวเขาก็มาหรือยังไงฝากอาจารย์ด้วยค่ะ
อยากมีลูกอีกสักหนึ่งคนคือใจเนี่ยเขาอยากจะมี
อืม
ตามดวงเนี่ยปีหน้าเนี่ย มีลูกได้ไหมครับ
คือเอางี้นะแพท ถ้าดวงเจาะจงของคุณน่ะว่าอยากจะมีลูกอะนะ ปัจจุบันเนี่ยคุณอายุสามสิบเก้าปีมันอายุมากแล้วนะ คุณคิดเรื่องนี้ดีอาจารย์ไม่สรุปเรื่องนี้แต่ถ้าเกิดคุณ บอกอีกอย่างหนึ่งคนเกิดราศีมิถุนทั่วฟ้าเมืองไทยหรือจะในต่างแดนที่รับชมนี้ ถ้าเกิดคุณเป็นโสดและอยากมีคู่ คุณมีเกณฑ์สมหวังในความรักโดดเด่นที่สุดในรอบสิบสองปีว่าใช่ คู่คุณเนี่ยอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้แต่เขาจะเป็นคนที่มีครบเครื่องฐานะการศึกษาความรู้คุณธรรมวัยวุฒิ ความรับผิดชอบต่างๆมันมีครบดาวดวงนี้คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิโคปัตตนิแปลว่าคู่จรทับดวงชะตาสองจังหวะครับ สองตุลา ถึงยี่สิบสองธันวาคมปีหกแปดที่ผ่านมา
ครับ
และอีกช่วงหนึ่งสามสิบพฤษภาถึงยี่สิบตุลาปีหกเก้า เป็นสองห่วงช่วงเวลาที่จะเจอคนรักสำหรับคนโสดแต่งงานเจอคู่ลงเอยลงตัว ในเรื่องความรักโดดเด่นฟันธง
โอเค
ถ้าแพทย์อายุสักประมาณยี่สิบต้นๆหรือสามสิบต้นๆอาจารย์ยุเลยว่ามีลูกแต่นี่ งาน ยุ่งมาก แล้วก็อายุสามสิบเก้าปีแล้วไปปรึกษาใครก่อนพระสดีปรึกษาหมอครับ ว่าสภาพอู่ของคุณพร้อมไหม ที่จะมีการตั้งครรภ์อย่าถามหมอดูไปถามหมอทางการแพทย์ เมื่อคุณมีคำตอบแล้วนั่นแหละคือคำตอบที่ถูกต้องที่สุดฟันธง ชัดไหม
ชัดมากครับชัดที่สุดแล้วสำหรับแพทณปภาถึงเวลานี้อาจารย์ชาวมิถุนก้าวเข้ามาล้อมวงกันเข้ามาครับเพราะผมกล้าบอกคุณว่าจากที่ผมเห็นทั้งหมดดูแบบคนพอเข้าใจดวงอยู่เล็กน้อย คุณคือราศีที่ดวงดี มากราศีหนึ่งแล้วดวงดีแบบไหนดวงดียังไงเดี๋ยวอาจารย์ลักษณ์จะฟันธงให้เลยเชิญอาจารย์ครับ
ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับดาวแห่งความสำเร็จเดือนเดินเข้าเรือนแห่งความสำเร็จ ในรอบสิบแปดปี ในรอบสิบแปดปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีสิ่งหนึ่งที่ต้องมีเลยเพราะผมก็เคยมีสิ่งนี้ในตนผมในวันที่ผมยากไร้คือมีความหวัง มีกำลังใจและคิดจะเริ่มต้น ในการที่จะทำอะไรให้มั่นคง และลงมือทำทันที คือการทำทูไหว้พระ มันไม่ใช่แปลว่ารอให้สำเร็จเมื่อดาวแห่งความสำเร็จเดินเข้าเรือนความสำเร็จมันไม่มีอะไรที่ไม่มาเกิดขึ้นมีเป็นโดยไม่มีเหตุปัจจัยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความหวังอันนี้สองดาวพฤหัสบดีจรทับดวงชะตาเนี่ยสิบสองปีมาครั้งหนึ่ง คุณต้องรอคุณอย่าไปรอคอยว่าอะไรจะเกิดรอดูจะแม่นไหมอย่าไปรอคิดริเริ่มลงมือทำในงานที่เป็นของคุณเลยคุณสำเร็จแน่นอนจะมากจะน้อยมันขึ้นอยู่กับฐานพื้นดวงเดิมที่ผมดูให้คุณไม่ได้เพราะว่ามันมีดวงชะตาของคุณแยกแยะลงไปอีกแตกต่าง ในแต่ละบุคคลแม้ว่าอยู่ราศีเดียวกันว่ามิถุน ใช่ไหมครับราศีมิถุนไม่ได้เท่ากันจากพื้นดวงเดิมเอาละครับนี่คือสิ่งที่อยากบอกและดวงนี้โดดเด่นเพราะในปีสองพันสิบเก้ามันเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงแต่คนเกิดราศีมิถุนเนี่ย มันเป็นบริบทที่มันมีแรงกระตุ้นมาตั้งแต่ปีสองพันสิบแปด แล้วเป็นสิ่งที่คุณจะต้องตื่นรู้รู้โดยตน เพราะมันมีอะไรที่แปลกๆเกิดขึ้นมาตลอดใน สี่ห้า ปีนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ผมมั่นใจได้ว่าคุณจะก่อร่างสร้างตัวมั่นคงได้เป็นส่วนใหญ่ถ้าตื่นรู้มีความหวังและกำลังใจ รับรองคุณจะประสบความสำเร็จสำหรับชาวราศีมิถุนฟันธงครับ
เอาละครับนี่คือการฟันธงจากอาจารย์ลักษณ์ว่ามิถุนเป็นยังไง แต่ชาวมิถุนเนี่ยนอกจากเรารู้เรื่องดวงแล้วเนี่ยปีหน้าเนี่ย นอกจากเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยมันก็ควรไปบำรุงดวงซะหน่อยนะครับบำรุงด้วยบุญบำรุงด้วยการหาของอะไรมาเอาไว้ให้อุ่นใจ
ใช่ ไปสถานที่ก่อนดีไหม
เริ่มจากไปไหนครับอาจารย์
ดาวอะไรโคจรทับดวงชะตาของชาวราศีมิถุน
พฤหัสบดี
ดาวพฤหัสบดีพระปางอะไร
ปางสมาธิครับ
และพระปางสมาธิที่คนไทย รู้จักนิยมไปไหว้มากที่สุดได้แก่
หลวงพ่อโสธร
ถูกต้อง หลวงพ่อพุทธโสธรอีกองค์หนึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองคนก็อยากไปไหว้แต่ อยู่ในที่สำคัญคือพระอะไร
พระแก้วมรกต
ถูกต้อง พระทุกองค์ไม่ได้ปางสมาธินะครับพระปางสมาธินี่มีหลวงพ่อพุทธโสธรแล้วรู้อะไรไหม พระอุโบสถวัดโสธรวราราม เป็นอุโบสถใหม่ใครไปยกช่อฟ้า พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
โอ้โห
แล้วแหงนลงไปดูที่บนเพดานจะมีดวงดาว ดาราจักรเป็นวาดเป็นดาวเลยนะนั่นคือดาวบนท้องฟ้าในวันที่พระองค์เสด็จในพระฤกษ์นั้น นี่แหละคือคุณต้องไปไหว้ไปสักการะ ผมถือว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองจะเป็นกำลังเป็นบาทฐานกูจะบำรุงอะไรก็ตามทีวัดโสธรเขามีมูลนิธิที่เกื้อกูลยังสามเณรพระวัดต่างๆมากมายช่วยเหลือมูลนิธิองค์กรต่างๆมากมายเขาไม่ได้แค่บำรุงวัดนะครับเขาบำรุงทุกสถานคุณทำไปเถอะ แล้วบอก ข้า พระเจ้าชื่อนายอะไรนางอะไรนางสาวอะไรมากราบสักการะมากราบสักการะหลวงพ่อพุทธโสธรได้ทำบุญอะไรเพื่ออะไรขอถวายบุญนี้แก่เทวดาผู้รักษาหลวงพ่อพุทธโสธร ข้าพเจ้าขอให้เป็นพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีบุญญาบารมีคุ้มครอบข้าพเจ้า และหากเทวดาองค์ใดแพทย์ฟังนะหากเทวดาองค์ใดจะหมดอายุขัยจากชั้นเทวดาจงมาเกิดเป็นลูกของข้าพเจ้าขอลูกเลยหลวงพ่อโสธรนี่ขึ้นชื่อเราขอลูกเลย
อื้อหือ โอ้
หากเทวดาองค์ใดที่รักษาพระต้องมีเทวดารักษา
ครับ
เทวดาองค์ใดจะหมดอายุขัยที่จะเปลี่ยนภพภูมิจงมาเกิดเป็นลูกข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะเลี้ยงดูให้ดี เขาขอกันแบบนี้
โอ้
นี่คือหลักครับ หลักการขอถ้าเกิดอยากจะขอลูกกับพระพุทธโสธรต้องมีพานดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะนะจะเป็นมหามงคลชัย
ครับ
อันเนี้ยจะเป็นมหาส่วนคุณจะไหว้สักการะด้วยเครื่องบูชาหรือจะบริจาคทำบุญและอธิษฐานครับให้มงคลไปประกอบกิจในสิ่งใดจงอย่าเดียวดายมีเทวบารมีพุทธบารมีหลวงพ่อโสธรคุ้มรักษาให้สำเร็จทุกประการตามดวงชะตาเทินเป็นไง
โอ้เยี่ยมเลยอาจารย์
ช่วงหน้าถึงคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นอย่างไรห้ามพลาดสักครู่เดียว
เป็นปีแห่งการตั้งหลักในชีวิต คุณจะหมดภาระหนี้สิน ชีวิตเปลี่ยนแปลง สมหวังในความรัก และ ดาวพฤหัสบดี จรเป็นมหาอุด ทับดวงชะตา จะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองจากนี้สืบไปฟันธงครับ